าบัยตุลมักดิสเดินเท้าแล้วก็เสื้อปะด้วยบาทหลวงเห็นพี่น้องที่รักอุมัรบินคอตอบเดินเข้ามานี่แกบอกเลยคนจะมาเอากุญแจบัยตุลมักดิสเขาจะเดินเข้ามาบัยตุลมักดิสมาเชียนจะเดินเท้าเข้ามา วะฟีซอบิฮิและบนเสื้อของเขาซับอะตอัชรรุกอะตันเจ็ดสิบเจ็ดจุดในการปะเสื้อของเขาบาทหลวงคริสเตียนรู้แม้กระทั่งจำนวนรอยปะบนเสื้อของอุมัรบินคอตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุทำไมอะพี่น้องเพราะเขามั่นใจนี่คืออีมานของซอฮาบะห์ดังนั้นแล้วพี่น้องครับเยาวชนเราวันนี้นะนี่คืออันดับแรกที่จะให้พี่น้องทำในเรื่องอีมานทำในเรื่องความพยายามและสร้างอุดมการณ์ในการทำงานศาสนาอุดมการณ์ตรงนี้จะเกิดยังไงพี่น้องมีคนหนึ่งชายตาบอดนะครับพี่น้องชายตาบอดเป็นชายชราด้วยวันหนึ่งเขาได้อ่านข่าวพี่น้องที่รักว่าหอบิซ่าอยู่ประเทศอะไรนะอ่าอิตาลีหอบิซ่าเนี่ยมันจะเอ็นตัวลงอัลลอฮฺอาลัมทุกปีกี่มิลหรือกี่มิลทุกปีจำไม่ได้แต่เอ็นตลอดชายอาวุโสคนนี้ได้ยินว่ามันเอ็นแกร้องไห้คนที่อ่านให้ฟังบอกท่านจะร้องไห้ทำไมอ่ะนั่นบิซ่าไม่ใช่ของไม่ใช่ไม่ใช่มัสยิดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเขาบอกว่าท่านไม่เคยได้ยินนะว่าวันหนึ่งโรมจะถูกพิชิตด้วยมุสลิมและฉันหวังเหลือเกินว่าวินาทีที่โรมอยู่ถูกพิชิตด้วยมุสลิมฉันจะขึ้นไปอาซานบนหอบิซะแต่ที่ฉันร้องเพราะกลัวว่ามันจะล้มก่อนที่ฉันจะได้ขึ้นไปอาซานตาบอดแต่คิดจะอาซานบนบิซะของเราวันนี้ตาดีนะครับเรามีสุขภาพทั้งหมดแต่เราไม่เคยคิดจะสร้างโปรเจกต์ชีวิตก่อนตายเลยท่านต้องคิดด้วยอะไรโปรเจกต์โบแดงที่ท่านจะสร้างเพื่อให้อัลลอฮ์เห็นความมุญาฮะดะห์พยายามของท่านปริญญาตรียังทำโปรเจกต์เลยจริงไหมจบปโทมีวิทยานิพนธ์และชีวิตจะจบมึงไม่คิดทำอะไรเลยเป็นไปได้แล้วพี่น้องเราจะตายเหมือนหมาตัวหนึ่งเราจะตายเหมือนสัตว์ตัวหนึ่งเราตายชีวิตตายวิญญาณหลุดแต่วีรกรรมประวัติศาสตร์ฉันต้องอยู่ไม่อย่างนั้นรุ่นลูกรุ่นหลานเขาจะเล่าให้รุ่นต่อๆมาฟังว่ามุฮัมมัดอัลฟาติฮ์อุซามาบินซัยด์บรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมดหลายๆท่านแต่เขาจะไม่เอ่ยชื่อพวกเราเลยเพราะเราไม่เคยสร้างประวัติศาสตร์อะไรไว้ให้เลยกับอิสลามจงเป็นตำนานให้ได้พี่น้อง เข้าใจนะครับผมเคยบอกเยาวชนเสมอว่าจะตายทั้งทีต้องตายอย่างสิงห์เราตายไปแล้วพี่น้องวีรกรรมการทำงานอะไรของเราที่ทำเพื่ออัลลอฮ์ให้มันอยู่จนติดรุ่นลูกรุ่นหลานอินชาอัลลอฮ์เพื่อเขาจะได้สร้างและเป็นแรงบันดาลใจในการกระเตื้องเราต่อไปทำงาน นี่ผมเคยโพสต์ในเพจผมนะครับพี่น้องบอกว่าอุสตาเสียดายเหลือเกินที่ย้อนเวลากลับไปไม่ได้ไม่อย่างนั้นแล้วก็จะตั้งใจเรียนวิชาคอมพิวเตอร์สมัยตอนผมเรียนไอ้บังมันตัดต่อเก่งมันบอกเอาไหมบับลี่เดี๋ยวบังจะสอนให้ตัดต่อผมนึกในใจผมไม่จำเป็นหรอกผมจะทำงานดาว่าผมบรรยายผมบรรยานผมสอนจบแล้วตัดต่อวิดีโอ YouTube อะไรให้คนอื่นทำผมไม่ต้องไม่สนใจด้วยและเราไม่ชอบไม่เอาเลยมาวันนี้พี่น้องที่รักในกลุ่มบังดาวุฒอันฮัมอยู่กับคลิปมาตลอดส่วนใหญ่กับกับสื่อมีเดียบังดาวุฒน้องๆเขาบอกว่าอิจฉาเขาบอกทีมอันฮัมนี่ทีมงานเขาเยอะผมก็เลยไม่ได้บอกปล่อยให้น้องโลกสวยไปแป๊บนึงจริงๆนะน้องนะทีมอันฮัมเนี่ยสองคนเป็นหลักมีช่วยบ้างปะปายเล็กน้อยถึงปานกลางแต่หลักๆสองคนแปลกไหมฮะสองคนแต่อัดวิดีโอเกือบทั่วกรุงเทพทำไมอะครับพี่น้องเพราะเขาทำไม่ใช่แค่สองคนพี่น้อง Allahซุบฮานะฮูวะตะอาลาซาลิซุฮุมาคือผู้ที่สามหลายคลิปและหลายโพสต์ที่ทักมาใน inbox ผมและของอันฮัมส่งมาหลายคนได้เตาบัตเนื่องจากดูคลิปวิดีโอบานาวุธส่งให้ผมดูวันนั้นนะครับผมอยากจะหัวทุ่มกำแพงได้สักทำไมกูทำไม่เป็นวะผมรู้สิพี่น้องเวลาผมบรรยายจังหวะไหนผมทำคลิปสั้นผมตัดอารมณ์ผมจัดจงพีคไหนและจังหวะเรารู้มากกว่าคนอื่นนะแต่คนอื่นทำไม่ได้คิดในใจไอ้บ้าเอ้ยทำไมกูทำไม่ได้วะพยายามกลับไปไม่ได้ถ้าผมตอนนี้ก็อยากจะเรียนศึกษาเอาว่าตัดหยาบๆก็ตัดไปอย่างน้อยให้มันได้ฟังสามนาทีเปลี่ยนชีวิตคนทั้งชีวิตบรรยายสองชั่วโมงขอโทษนะครับวัยรุ่นไอ้บ้าที่ไหนจะนั่งฟังบอดี้สแลมมาพี่น้องเทปหนึ่งอะแผ่นหนึ่งหมดกี่ชั่วโมงคอนเสิร์ตหนึ่งเล่นคอนเสิร์ตอะพี่น้องผมให้แม่ยังเก่งเลยขอโทษนะผมให้มันสองชั่วโมงอะวัยรุ่นยืนฟังได้เพราะตรงอารมณ์มันอยากฟังเพลงและถ้าเด็กติดยาเด็กติดแปะเด็กติดของมาฟังสองชั่วโมงบ้าละครับถ้าไม่เขาเรียกไม่สุดจริงๆไม่เปิดฟังหรอก Allah ขึ้นตัวเลขโชว์ สองจุดศูนย์สี่จุดสามแปด วัสสลามไปแล้วกูไม่เอาแล้วสุดท้ายมาเจอสองนาทีชีวิตผมไม่เคยคิดนะฮะว่าสองนาทีจะมีค่ากับชีวิตคนขนาดนั้นจนมาดูคลิปสั้นที่อันฮัมทำและพี่น้องหลายๆท่านขอบคุณมากจริงๆนะฮะผมขอบคุณด้วยหัวใจ ทำต่อไปนะครับบังเพราะผมยังตัดต่อไม่เป็นนะถ้าเป็นเมื่อไหร่เดี๋ยวผมช่วยอีกแรงอินชาอัลลอฮ์ดูอาด้วยนะพี่น้องดูอาดูอานะอินชาผมเสียดายไงพี่น้องยังมีโอกาสทุกความรู้ที่ท่านมีใช้ไปในการทำงาน